สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับ เช่นเคยอยู่กับช่องนักดนตรี fishing ครับ ก็วันนี้มาหาตกปลาช่อนอีกแล้ว แล้วก็มากับกลุ่มเด็กๆนะครับ วันนี้ไม่ใช่กลุ่มเด็กคนเดิมนะครับ มีกลุ่มเด็กคนใหม่อีก ก็มากับวันนี้ใครครับเนี่ย
ครับ
ครับน้องปันปันนะครับ
ปันครับ
แล้วก็ฝั่งนู้น ชื่ออะไรครับ
น้องบิ๊กครับ
น้องบิ๊กนี่ครับ น้องบิ๊กใช้เหยื่ออะไรตกครับ ทวินมินิหรือเปล่าใช่ไหมนี่ไหนดู
ครับ
นี่ครับน้องบิ๊กจะใช้ทวินมินิ ตกนะครับปลาช่อนแล้วก็อีกคนหนึ่ง ไปแล้วครับ <laughs> กลัวกล้องเห็นกล้องเป็นผีหรือไง ครับอีกคนหนึ่งชื่อโตโน่นะครับ นี่ครับ เด็กๆก็มาตกปลาด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เด็กๆจะได้ปลา มาฝากท่านผู้ชมหรือไม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าหมายลับนะครับลับสุดยอดใช่ไหมบิ๊ก นี่ครับ ครับตอนนี้เราก็จะเดินเข้าหมายนะครับ แต่ก่อนเข้าหมายเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ เพื่อให้เราปลอดภัย ก็วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปนะครับ พนมมือแล้ว พูดตามนะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่แห่งนี้
เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่แห่งนี้
ลูกขออนุญาตเข้าไปตกปลา
ลูกขออนุญาตเข้าไปตกปลา
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ลูกไม่ได้มาลบหลู่อะไร
ลูกไม่ได้มาลบหลู่อะไร
ขอให้ลูกปลอดภัย
ขอให้ลูกปลอดภัย
และได้ปลา
และได้ปลา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ไป
สาธุ
เข้าหมายกันห้ามเสียงดังห้ามลบหลู่ ห้ามอะไรทั้งสิ้นต่อสถานที่รู้ไหมลูก มา ปันนำดู ไปทางนี้ ตามกันไป หมายค่อนข้างรกนะ น้องปันน้องบิ๊กแล้วก็ น้องโตโน่นะครับ โตโน่นี่หนักแค่20 โลใช่ไหม อันนี้โตโน่ใช้เหยื่ออะไร เตะแก้คัน ค่อยๆรอก่อนรอก่อน เหมือนเคยเห็นบ่ออยู่แถวนี้
บ่อเก่าเนี่ยตรงนี้
นี่ครับ ดูงูดูเงี้ยวเลยนะ ลองบิดนำเลยครับไป มองเห็นไหม ข้างหน้าใช่บ่อไหม ข้างหน้าใช่บ่อไหม ไม่ใช่ โอ้โหรกมากครับ เดี๋ยว ไปนู่นนี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาหาปู
ไหน
หลักของ
ใครมันยิ่งก็ตันล่ะ
ไปมันอยู่นี่ก่อนก็ได้
นี่ครับ
ต้นมาสั่น
โอ้วังเวงมากครับ
ถอยครับ
<laughs> ครับครับถอยถอย นี่เรามั่วกันเลยครับตอนนี้ อย่าโดนกิ่งไม้นะเผื่อมีต่อมีอะไรอยู่ มีต่อมีแตน ปันปันนำทางนั่นใช่ไหม ที่โล่งๆเหมือนจะใช่บ่อ
ไม่ใช่
เป็นคลอง
ใช่ก็ไม่ใช่
เนี่ยคนนี้ชื่อบาวิวครับ เบาๆเบาๆเงียบๆเลย ตอนนี้ได้กลิ่นแล้วครับ ใครตดครับ
ใช่ไหม
ใครตดใครตด ไปตรงนี้ได้ไหม เดินไต่ไปได้ไหม น้ำใสมาก นี่ไงเดินไปได้ หัวเด้อ นี่ครับตอนนี้เด็กๆก็ ตกกันครับ มีเวลาแป๊บเดียวอีกแล้วครับเรามาค่ำนะครับ นี่ครับน้องบิ๊ก ดูแล้วหมายนี้น่าจะเงียบ ต้องเปลี่ยนหมายครับ หมายลึกลับ ไม่มีคนมาตก แล้วก็ไม่มีปลาด้วยใช่ไหมบิ๊ก ขยับไป โอ้ย ขาเป็นไรบิ๊ก เดี๋ยวดู
ลงมาเปลี่ยน
ลงมาก็อะไรนะ
ลงมาก็เปลี่ยนเลยครับเนี่ยครับ
ลงมาก็เปี้ยนเลย
ครับ เปลี่ยนครับ
เปื้อนหรือเปี้ยน
เปลี่ยน
ถ้าลูดลงมานะ โอ้ บิ๊กบอกว่าลงมาจากข้างบนครับ ลงมาแล้วก็ตกหลุมนี้ครับ แล้วก็เปี้ยนเลย ไหนดูขาหน่อยเปี้ยนตรงไหน นี่ครับเปี้ยนตรงนี้
ยังไม่ขอลง
ครับโตโน่ นี่ครับ นี่ หมายลับ ลับเกินไปเนาะปลาก็ไม่อยู่เนาะ ครับตอนนี้เราก็ย้ายหมายมาที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับเมื่อกี้ไปเงียบกริบเลยครับ โตโน่ก็เหยื่อขาดเมื่อกี้
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
เงียบกริบเลยทำไมถึงเหยื่อขาดครับ
ไม่ต้องครับผมตีตึงไปนิด
ไม่ทราบสาเหตุ อาจจะพันปลายหรือว่า ก็ไม่แน่ใจครับ เด็กก็เตรียม
หายครับ เอาแค่นี้ครับ
อุปกรณ์นะครับ
มันจะตีได้
ปันก็ตกแล้ว นี่ครับโป้น้อยก็ตกกันสนุกสนานครับ ขอให้แต่ได้มาเหวี่ยงครับเนี่ย มีความสุขเหลือเกินครับ ไม่รู้ว่าปลาได้ไม่ได้แต่ว่าได้ออกมาตกอุ้ยไม่ดูกันเลย ดีไม่ก่อหัวกัน นี่ครับ แบตเราก็ชาร์จมาน้อยวันนี้ ก็ยังเหลือเวลาอยู่อีกน่าจะชั่วโมงครับ โอ้น้อยก็สนุกครับขอให้ได้มาเหวี่ยงครับไม่รู้ว่าเหวี่ยงเป็นไม่เป็นดูมาการดูหมาย นะครับ ก็ได้แค่บอกไปครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนสรุปว่าวันนี้เรา
เฮลครับ
หันมองกล้องหน่อยครับ โอเคปิดคลิปแล้วมา ครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่า เราได้ปลาไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ปลานะครับ ก็ขอแค่ได้ออกมาตกปลานะครับ ก็มีความสุขแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ อนาคตเนี่ยเซียนแน่นอนนะครับ กับน้องบิ๊กกับน้องปันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะตกปลากันที่ไหนจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้น้องบิ๊กกับน้องปันขอลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย
กระโดดลงน้ำ
กระโดดลงน้ำไหม
ไม่เอาครับ
ท่านผู้ชมหมายนั่นน่ะมันยาก หมายนี้ง่ายกว่า
นี่ครับหมายนี้มันง่ายกว่า <laughs> เอาหมุนมา หมุนมาเร็ว โอ้ เอาดู acting ครับ โอ้